อยากขายของออนไลน์แต่ไม่มีประสบการณ์ อยากประสบความสำเร็จแต่หาช่องทางไม่เจอ วันนี้เรามีคอร์สมาแนะนำคอร์สขายของออนไลน์กับ ที วี Pool สอนวิธีใช้และการสร้างโซเชียลทุกแพลตฟอร์มให้ปังเพื่อการขายออนไลน์ผ่าน Facebook ไอ จี TikTok Twitter Line YouTube และเว็บไซต์สอนการใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Canva InShot KineMaster Photoshop และ Premiere Pro เพื่อช่วยการขายของผ่านทางโซเชียลให้ดูทันสมัย และสร้างคอนเทนต์ทั้ง เจ็ด รูปแบบ และการเปิดร้านใน Shopee และ Lazada ให้ปังๆกันไปเลย นำทีมโดยครูติ๋ม ครูเต้ และครูโย พร้อมกับวิทยากรอีกหลายท่าน ที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจในการขายของออนไลน์อย่างเต็มที่ รับจำนวนจำกัดนะ รีบมาสมัครกันเยอะๆนะครับ